้อมันืดับยวเลยนะคะขออนุญาตถามเลยนะคะจากกรณีที่น้ำชาการโพสต์ในเฟซบุ๊กเกี่ยวกับเรื่องของเจไทีมัร้าบักันเรอนี้เราได้ข้อมูลจากตค่ะอันดับแรกเลยก็คือได้มาจากเว็บไซต์หนึ่งที่เป็นเว็บไซต์ที่คนต่างประเทศเขาเขียนเป็นเหมือนอาทิค้ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แปลมาอีกทีนึงตามนั้นตรงตามนั้นเลยแล้วก็พอเราอ่านเราวปุ๊บเนี่ยเราก็ทุกคนผู้หญิงอะ่ะเราก็ตกใจทุกคนต้องตกใจแหละอ่านแล้วเราตกใจอยู่ๆแบบมาโดนอุ้มตอนกลางวันแสบอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยโพสต์เพื่อที่จะเตือนให้ประชาชนทุกคนเนี่ระมัดระวังนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายจะเป็นเด็กคนแก่อะไรก็แล้วแต่ค่ะ,อะเออว่าผ<า><า>ีาานั้นมีความน่าเชื่อะไรา,า,าง ก็มันเป็นเหมือนเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนพี่ๆทุกคนทุกๆคนะนะคะเราได้อ่านเราตกใจแล้วเราก็เลยแชร์ไปเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนระวังตัวไม่ประมาทเท่านั้นเองเห็นบอกว่าชาได้ไปปรึกษาหรือว่าพูดคุยกับเพื่อนตำรวจด้วยเห็นเขียนไว้ว่าแหล่งข่าวจากเพื่อนตำรวจอะไรอย่างนี้เคยมีมีการพูดคุยว่าเอเหตุการณ์มันมีขึ้นจริงอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่ที่ค่อนข้างมาจากอินไซต์แล้วเนาะ อเราก็เลยเลยก็เราก็เลยโพสต์ไปคือทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราก็อยากช่วยคนที่โดนอุ้มและเตือนประชาชนที่ที่ใช้ชีวิตแบบไม่ระมัดระวังอะไรเงี้ยค่ะที่ว่าได้ข้อมูลจากตํารวจนี่ได้ได้ข้อมูลว่าไงฮะก็คือตามที่โพสต์ไปอะค่ะก็คือมีการรับผดตัวตามที่โพสต์ไปเลยค่ะ ใช่ค่ะคือตำรวจคนนั้นยืนยันกับคุณน้ำชาใช่ไหมว่ามีการรับพาตัวและคุณน้ำชาก็เอามาโพสประมาณนั้นค่ะใช่ค่ะแต่แต่พอได้อ่านข่าวที่ที่นำมากระพือต่อหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะแล้วก็มาจากทางสอนอนอ,อะไรใดๆด้วยว่าจริงๆอ่ะคนที่โดนอุ้มเป็นผู้ชายชไม่ใช่ผู้หญิงซึ่งอันนี้อาจจะเป็นข้อความคือ ชาไม่รู้นะหรืออันที่ชาโพสเป็นอีกคดีหนึ่งชาก็ไม่รู้คือชาเป็นแค่ประชาชนที่นำมาโพสต์ต่อเพื่อเตือนทุกๆคนเรื่องนี้ชาไม่ได้อะไรทั้งสิ้นไม่ได้มีการชามีแต่อยากคือหวังดีกับประชาชนทุกคนเท่านั้นเองค่ะความังีของคุณน้ำชาเนี่ยนะในในในัน้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแต่ใน,นขณะเดียวกันนะคุณน้ำชาทราบไหมไนะว่า วิธีการของการทางานตารวจแล้วเนี่ยหากมีการโพสต์ข้อมูลในเรื่องของการรับพาตัวไปเนี่ยจะทําให้ผู้เสียหายเนี่ยถึงถึงเสียชีวิตหรือว่าถึงมีมีอันตรายได้ตรงนี้คุณ,ค,ณคุณน้กชากพอจะทราบข้อมูลตรงจุดนี้ไหมครับอ่อฉันไม่ได้ทราบค่ะแต่ว่าชาแค่โพสต์เพื่อเพื่อเตือนทุกทุกคนต่อให้ชาโพสต์หรือไม่โพสต์ชาไม่โพสต์ก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเหยื่อหรือ ถ้าชร์โพสก็ไม่รู้อีกเช่นกันเขาอาจจะปล่อยเลยก็ได้คือทุกอย่างมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ทั้งนั้นถือว่าเป็นการสุ่มเสี่ยงไหมในการโพสข้อมูลระดับนีชาเนี่ยเสี่ยง <laughs> นี่ยังน้อยยังหลอนอยู่เลยเนี่ยมันมเสี่ยงไหมกับการที่คุณน้ำชาโพสออกไปถือว่ามันเป็นข้อมูลระดับข้อสิเกตในในการราคาตัวเงินคนที่เสี่ยงไหมก็คือชาป,ปะ่ะเพราะชาปเป็นคนออกหน้าทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง แต่ชานะมันเสี่ยงค่ะใช่มันเะสี่ยงแต่ชามองว่าชาขอออกไปเตือนคนดีกว่าเพราะทุกคนเนี้ชาเชื่อว่ามีข่าวเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่ในสังคมเยอะมากแบบที่ไม่เป็นข่าวแบบที่คนหายตัวไปโดยที่ไม่มีเหตุผลหรืออะไรเหล่านี้ซึ่งอันเนี้ย มันไม่มีใครกล้าออกมาพูดแล้วฉันก็ทราบสาเหตุว่าทำไมถึงไม่กล้าออกมาพูดฉันก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยฉันก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่เป็นหูเป็นตาให้กับทุกคนแล้วก็เออเป็นคนของสาธารณะที่น่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะคะตอนนี้ค่ะคุณน้องชาคือแปลว่าข้อมูลท,ที่น้องชาโพสเนี่ยตัวเราเองก็คิดว่ามันไม่ใช่คดีเดียวกันกับที่ตำรวจเขามีการแจ้งมาใช่ไหมคะว่าเป็นการลักพาตัวนักธุรกิจชาวจีนของเรานี่คือเราคิดว่าเป็นคนละคดีเหนใช่ไหมคะ ฉันไม่ทราบค่ะถ้าเป็นแค่ประชาชนที่นําออกมาโพสต์เพื่อเตือนทุกคนเท่านั้นเองฉันไม่ทราบว่ามันมีคดีไหมค่ะอย่างตอนที่เรามีเซ็กกับด้วยตำรวจจะเราได้นำเข้าไปในปฏิทินนั้นให้คนดูเห็ว่ามีเท่มันเป็นแบบนี้นะแล้วดีเซ็กกับา้วยเป็นเรื่องจริงหรก็ใชก็ใช่ตามนั้นก็เรื่องจริงก็คือคนโดนอุ้มถูกไหมคะและก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง่าฮะแต่ว่าอะไรที่มันบิดเบือนหรืออะไรก็เราแต่อันนี้ อันนี้ชาขอให้เป็นเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วกันว่ามัดว่ามันยังไงค่ะจริงพี่ชากลัวแบบว่าทางตำรวจเขามีการแบบดำเนินคดีกลับอะไรอย่างงี้ไหมคะว่าเออทำมันข้อมูลมันบิดเบือน,น,นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอ,อจะพูดว่าอะไรอะ่ะออกมาเตือน ก็ถือว่าชาว่าชาได้ช่วยแล้วได้ช่วยทุกคนทุกคนที่ดูอยู่ตรงนี้พี่ๆนะค่ะทุกคนด้วยที่แบบออกไปเดินตามถนนหรือใครก็แล้วแต่ชาถือว่าชาได้ทําหน้าที่ของชาแต่ว่าถ้าจะไปทําให้ฝั่งอื่นฝั่งใดที่เดือดร้อนหรืออะไรชาก็ขออภัยด้วยค่ะชาไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าที่ชาทำเพราะว่าเจตนาดีทั้งนั้นก็คือต้องการออกมาเตือนประชาชนเท่านั้นเองค่ะก็จริงก็คือหวังดีแหละเนาะใช่ค่ะใช่คือเราไม่ได้เป็นคนที่ คือชาู้สึกว่าพอชาได้ข่าวนี้มาเหมือนชาเป็นผู้ยืนดูให้เขาโดนอุ้มไปแล้วไม่ออกไปแจ้งความหรือไปบอกต่อให้คนอื่นระวังแต่พอชาเห็นปุ๊บชาต้องการให้เขาได้รับความช่วยเหลืออันนี้คือสิ่งที่ชาพอคือพอรู้ปุ๊บทำปาปะมันไม่เป็นอะไรมันโดนอุ้มมาขณะนั้นแล้วมันต้องมานั่งรออีกไหมอ่ะเราต้องผ่านไปกี่วันเราต้องรอให้เขาแบบเสียชีวิตไปเลยเหรอหรือต้องการจะต้องมีเหยื่อรายต่อไปที่เกิดขึ้นเหรอต้องรออีกกี่วัน ต้องต้องมันต้องอีกกี่วันละหลังจากเกิดการได้คุยกับเพื่อนตำรวจคนนั้นบางอย่างว่าเป็นมันข้อมูลมันมิดเบือนได้คุยยังไงก็มีการคุยค่ะก็มีการคุยใช่แต่บิดเบือนไหมอันนี้ก็ต้องเอามาจากแหล่งข่าวที่ที่ที่ชาเอามาอีกทีนึงซึ่งนั้นเป็นอาร์ติเคิลที่มีอยู่จริงแต่วันนี้พอเปิดไปก็คือโดนโดนบล็อกไปแล้วอาร์ติเคิลนั้นโดนบล็อกไปแล้วที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดอะค่ะชาว่ามันเรื่องนี้มันแปลกๆนะทำไมแบบ อันนั้นมันถึงโดนบล็อกไปหรือว่าอยู่ๆก็ออกมาบอกว่าเออเราอาจจะตํารวจก็แถงบอกเราอาจจะเข้าใจคาดเคลื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืมมันมีอะไรมากกว่านี้ฉันไม่ทราบฉันขอม่มอกคามเห็นดีกว่าตำรวจระบุเลยว่าคุณต้นชาเข้าใจคาดเคลื่อนในข้อมูลที่ออกมาโพสและตรงเนี้ยมันรอะว่าเจตนาคุณต้นชาดีแต่เพียงแต่ว่าตรงนี้เราเราจะแสดงความที่เห็นยังไงอ่ะอืม อย่างที่ชาบอกว่ามันอาจจะมีอีกคดีก็ได้ที่เรายังไม่รู้แต่มันเป็นสิ่งที่ชาเอามาจากอากร์ติโกที่ฝรั่งเขาเขียนกันค่ะใช่ค่ะที่ชาพยอยางไืนยันว่าข้อมูลตรงนี้เราได้รับมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเป็นแหล่งข่าวที่ฝรั่งเขาเขียนก่อนที่จะมาลงข่าวใน,นแบบคนไทยมาเขียนกันเองเพราะว่าข่าวนี้มันมันพาดพิงถึงชาวต่างชาติถูกไหมคะแต่สบัยถึงได้น้ำหนักฝรับมา เมื่อมันเกิดเหตุการณ์ในเมืองไทยทาไมล่ะคะไม่ว่าจะเป็นไทยหรือฝรั่งก็คือคนคนหนึ่งที่โดนอุ้มไปมันเป็นเรื่องที่น่าคอนโซเราตรวจสอบหรือเช็คข้อมูลให้ทั่วทีก่อนในการที่จะโพสต์่ละครั้งก็มีนะคะแต่ถึงยังไงนะสิ่งที่ชาโพสต์ไปอ่ะมันประชาชนมีแต่ได้กับได้เขาได้ระมัดระวังตัวมากขึ้นต่อให้จะบิดเบือนหรือจะไม่บิดเบือนแต่สิ่งที่ชาโพสต์ไปคือ เป็นการเตือนให้ทุกคนระวังอ่ะเหมือนเตือนให้เขาแบบอย่าหกล้มก่อนที่เขาจะหกล้มอ่ะซึ่งมันมีแต่ผลดีและสิ่งที่ชาได้คือชาเสี่ยงด้วยซ้ำที่ชามาอยู่ที่นี่นะตอนนี้แต่ชารู้สึกว่าคือชาเป็นประชาชนคนหนึ่งที่ต้องปฏิจจบัติหน้าที่เป็นหูเป็นตายกับทุกคนเท่านั้นเองค่ะจ,จ,<ไ>จริงๆเราได้รีเช็คกับการ์ดของคอนโดน,นะไหมครับว่ามันมีการกุ้มผู้หญิงนนั้นจริงไหมครับไม่ขนาดนั้นนะคะเพราะชาก็มีชาก็คือชาชาไม่ใช่ตำรวจนะเนาะที่ต้องมานั่งแบบ โอ้โหต้องไปสืบสวนสอบสวนฉันไม่ใช่หน้าที่นะั้นนั่นคือหน้าที่ที่เกินประชาชนอย่างชามันมันคงไม่ได้เป็นขนาดนะั้นข้อความย่อหน้าแรกเราแปลมาจาับสารผิดหมดเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะกกแปลมาจับภาษาการษหมดเลยค่ะใช่เว็บไซต์มันเป็นเว็บไซต์ประมาณไหนันเป็นเว็บที่ฝรั่งเขียนกันนะคะใช่ชาขอไม่เอ่ยชื่อเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาแบบเหมือน เขาโดนล,ลบออกไปแล้วลยอย่างลักษณะของเว็บไซต์นค้อเป็นแบบคอมมูนิตี้ที่แบบแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้เกิดขึ้นประมาณนั้นเป็นกลุ่มแบบนักท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยคะ่ะแล้วอย่างพอเราโทรไปแล้วมันเกิดที่ท้องหลอเราได้โทรไปเช็คก่อนที่ทองหลอดก่อนก่อนที่เราจะโอนสอนนอท้องหลอคนระับฉันไม่ได้เช็คคะ่ะก็อย่างถึงบอกฉันไม่ได้ต้องการที่จะขุดคุยหรือว่าฉันไม่ได้มีเวลาโล็มาหนึ่งวันแล้วมานั่งสืบสวนสอบสวนจ<ม>นไม่ใช่แบบว่าโคน,น,นันอะไรเงี้ยคือชาบ ชาก็มีอะไรต้องทําเหมือนกันแต่สิ่งที่ชาทาได้นะตอนนั้นคือเตือนทุกคนในเวที่ชาทําได้ค่ะกรณีนี้จะถือว่าเป็นบทเรียนของเราในคะในเรื่องของการแชร์ข้อมูลต่างๆแชร์ข่าวสารต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนี้จะมีการรีเช็คอย่ไรบ้างควรจะอยู่ไหมอะค่ะรีเช็กก็ต้องรีเช็คอะค่ะแต่ชาว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องด่วนที่ชาต้องโพสต์ไปเตือนต่อให้จะปิดเบือนเล็กน้อยแต่โอเคถ้าไม่ใช่มีเข้าข้อมูลจริง100อเซแต่นี่มันคือโดนอุ้มจริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆริๆๆชาไม่ได ไม่ได้แบบว่าว่างแล้วมานั่งแบบปั้นเรื่องอะไรเงี้ยค่ะแต่ะม่ีพี่ชาต้องระวังระวังตัวเองมากขึ้นไหมคะเห็นบอกว่าตัวเองก็เสี่ยงเหมือนกันที่ออกมาโพสเรื่องนี้ในนี้คะค่อนข้าเหมือนกัน<ม>ก็ก,ก็ก็มีความมีความหลอนเหมือนกัน<ม>อย่างที่ทุกคนอ่านจากชาก,ก็หลอนแต่ชาหลอนกว่านะเพราะชาเป็นชากออกหน้าเต็ม,มๆมะค่ะต้องมีการแบบเพิ่มการอะไรเี้ไม่ระวังตัวเองอะไรง<ๆ>เงี้ยนละอืมอ,อาจจะไม่ต้องถึงขนาดนั้น คแค่อันนี้เบสิกไม่ว่าชาหรือทุกคนที่ดูอยู่ก็คือแค่อยากไปไหนมาไหนคนเดียวมออไม่ว่าจะกลางคืนหรือกลางวันก็ต้องระวังตัวไปที่ที่มีคนพลุกพล่านดีกว่าแบบไปอยู่ที่ที่แบบออไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ทั้งชาและทั้งทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ค่ะอย่านตำรวจได้ทานตำรวจได้ตออิดต่ออันอยังครับผมอ่าไม่ได<ม>้ค<ม>ุยลงรายละเอียดนะคะใช่เจ<ม>้าหน้าท<ม>ี่ตำรวจสอนทองหล่อนี่ติดต่อหาพี่ชาแล้วใช่ไหมคะ อ่อาค่ะแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ที่นี้ทั้งนั้น้าจะบอกว่ากออ็อย่างทางพี่ๆตำรวจเขาก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ฉันไม่อยากให้มีใครไปแบบว่าออคอมเมนต์ลบๆเกี่ยวกับเขาคือเขาก็ทำหน้าที่ที่เขาทำได้ดีที่สุดและชาก็เป็นประชาชนที่ทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาให้กับประชาชนทุกคนบวกถึงเป็นคนสาธารณะด้วย ซึ่งทุกคนปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดเพราะฉะนั้นไม่อยากให้มีการออไม่อยากให้มีการคอมเมนต์อะไรที่แรงหรือลบกับฝั่งใดฝั่งหนึง่งถ้าเรา <ขอ S 1> เราต้องเข้าไปชี้แจงไหมอ่ะชาจำชาต้องเข้าไปชี้แจงกับตำรวจไหมว่าเราโพสต์ด้วยสาเหตุอะไรยังไงเพราะว่าเน,น,านี่ยวันนี้เขาแถลงเขา,าบอกว่าอยากให้เราเข้ามาชี้แจงว่าโพสต์ ความสนำลเพราะอะไร,ะระวันนี้จะมีนาทีในการโพสต์อะไรที่ไม่ได้สร้างความแตกตื่นชาขอพูดตรงนี้เลยละกันค่ะ <c oughs> ที่ชานั่งอยู่ตรงเนี้ย <c oughs> ก็เท่านั้นเองจริงๆงมันไม่ได้มีอะไรแค่ชาโพสต์เตือนที่ทุกคนระวังแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเป็นช่วยเป็นหูเป็นตาให้ชาหรือให้กับประชาชนทุกคนหลังจากนี้ด้วยนอกจากตัวชาเองถ้าเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้หรืออะไรที่ต้องระวังนะคะก็เท่านั้นค่ะ ำรวจก็บอกข้อมูลสุนเชาในฐานะไหนเป็นเพื่อนกก็เป็นเพื่อนกันนะคะใช่ค่ะเพื่อนกันแล้วเขาโกรธไหมสํารับการที่ดีรัชชาไปโพสข้อมูลที่เขาออกมาบอกเขาทําไมเขาต้องโกรธชาคะดีให้คุณนัชชาโพสใช่ไหมค่ะเขาก็ก็เขาก็บอกว่าดีแล้วให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ถือว่าเราเป็นมีกระบอกเสียงเป็นหนึ่งกระบอกเสียงเท่านั้นเองค่ะไม่ได้มีอะไรค่ะ แต่ทางเจ้าหน,น้าที่ตำรวจสอนอพที่ติดต่อพี่ชามาไม่ได้แบบว่าจะเชิญตัวหรือว่าอะไรแค่คุยเฉยๆใช่ไหมคะเชิงบวกเชิญลบคะตอนนี่โทรมาเอ่อยังไม่ได้ลงรายละเอียดค่ะค่ะโอเคเออโอเเรื่องมันอาจจะเนี้ยเศษไปแบบหลายๆเรื่องหรืออะไรเนี่ยอยากจะแบบขอโทษถึงใครไหมหรือแบบพูดถึงเรื่อง่ของเราต่อไปอกที่จะขึ้นตอนนี้อืม อ,อก็อยากฝากให้ทุกๆคนระมัดระวังแล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับประชาชนรอบข้างครอบครัวเพื่อนคนรักทุกคนก็ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงดล้ยละกันค่ะอะไรที่เตือนได้ก็คือเตือน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ชายขอบคุณค่ะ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 ง่นค่้คือคหะือนค่ะค่ะค่ะค่าค่ะคอะคิค่ะท่า่ายู่ใค่ะ่าวเป็นะู้ชา่ะค่ะต่ะค่ะอ่ะน่ะค่ะคหะค่คคอค่อค่ค่่่่่่่่่คะ่ชาคะ เพราะฉะนั้นมาคิดกลับกันอะมันน่ากลัวกว่าไหมอะผู้ชายยังโดนทิ้วเลยอะแล้วผู้หญิงจะขนาดไหนฉันมองว่ามันก็น่าคิดเหมือนกันในเรื่องนี้ก็คืออยากจะให้ฝากให้ทางเจ้าหน้าที่เขาได้ดีเช็คดูว่ายัางนี้อืมคือเช่าประเด็นเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าชาโพสต์ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายประเด็นคือคนโดนอุ้มอันนั้นคือประเด็นอยากให้ทุกคนโฟกัสเรื่องนั้นมากกว่าแล้วเขาเป็นผู้ชายเขาโดนอุ้มแล้วผู้หญิงจะเป็นยังไงนึ้อกไหมคะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลเลยก็ตามเรื่องผลประโยชน์เรื่อง เรื่องการลักทรัพย์หรือ whatever อะคือชาว่าอยากให้คิดตรงนี้มากกว่า,าหลังจากนี้ไปเราจะไปสืบเองหรือม <c oughs> ไม่ <c oughs> ไม, <c oughs> ไม่ไม่อยากยุ่งแล้วกลัวแค่นี้ก็กลัวแล้วค่ะ <c oughs> <c oughs> แล้วจะลบลจะลบทิ้งมาที่เราโพสหรือว่าจะลบทิ้งไหมหรอห <c oughs> ชาว่าชาว่าก็เป็นสิ่งที่เตือนขวัญคนได้อะไม่ไม่ไม่คิดว่าจำเป็นต้องลบนะคะอืม ได้ส่วนของต้องมุ่งตะเพิดผู้ชายเหมือนได้เห็นไหมหรือว่าก็ไม่ได้เห็นไม่ฉันไม่ได้อยู่แถวนั้นนะคะใช่ค่ะฉันไม่ได้อยู่แถวนั้นค่ะตาค๋ะค่ะต้องย,อยนม